เอา เฮ้ยสัวสัวสัว
มีห้องต่ำมีห้องยำ
เบิ่งพริก อืมไม่มากล้ากินดอก
นี่ไงพี่ต่อมาจานให้หนู
ยาน ยาน
เอาอะไร
ดูเลยกันกินเข้าไปคือสวอยสวอยโลด
เอาน้
ฮะเพี้ยนๆมาเด้อ กินตำซัว ตำซัวมันเป็นตำดี อืมฮะแซ่บๆเลยพากันกินโลดลูก อืม
รองเท้าอยู่ไหนน้องวี
พริกแห้งมันบ่
ำพริกแห้ง
พริกแห้ง
อืมคือสดคือเป็น สีอันนี้เนาะ
สีมันสดบ่แม่
อืมเออพากันกินโลดฮะ กินเลย แม่ย่านแสบท้องว่ะ
ตัวนึงที่พัดลมเหมือนกันนะ
อืม
เอาเลยไม่ไหวแล้วเออไม่ค่อยอะ
เอาเลยเอาเลย เออคนตัวจะกินกับเขาเหรอ คนตัวกินกับเขาเหรอ เหรอนึกว่ากินแต่กิน
กินเออยังมาเผ็ด
อืม อืม
ๆตักเอาเลยน้องอ้อย
กินกับเขาด้วยเหรอลูก
เอาไปเลย
เผ็ดไหม ยังไม่
ไม่น่าจะเหลือ
ยังไม่ได้ชิม
ยังไม่ได้กินอ่ะวาง
น้องวิกินข้าวไหมคะแม่ป้อนมา
เดี๋ยวรอให้ทุกคนมาก่อนเหรอจะได้กินพร้อมกันเหรอ
อืม
มา
คนตัวคนนี้ก็ได้กินเหรอ
อ๋อหนูกินแล้วไอ้คำเดียวแม่ขอคำเดียว
อืม อืม
แม่นางจะขอร้องอยู่
เอายายไม่